ว้าว
สวัสดีครับ
มีใครเล่น
Joke's over you're dead.
วันนี้เราอยู่ที่เอ่อกอล์ฟซิตี้รังสิตนะครับ
กอล์ฟซิตี้ที่เป็นรองเท้าอะนะ
เอ่อซิตี้โก
เฮ้ย
ที่โกเฮียไอ้สัสเฮีย
ยี่ห้ออะไรก่อน
ชื่ออะไรครับ
ไอ้เฮียมึงโง่เหรอมึงโง่เหรอกูถามจริงไม่เคยเห็นหน้ากูเลยเลยเลย
เอ้าเสือกคนมาดูช่องกูไม่รู้
มึงก็ไปดูคลิปเก่าๆไอ้เฮีย
เราจะพามาดูชีวิตของเด็กเอ่อบูก้านะครับ หลังจากคุณติดบูก้าเนี่ยชีวิตคุณจะต้องเป็นไงบ้างนะครับ วันนี้เราอยู่กับเอ่อเด็กทุนบูก้านะครับที่ติดบูก้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเดี๋ยวเราจะอ่ามาสัมภาษณ์นะครับว่าชีวิตหลังติดบูก้านั้นเป็นไงบ้างนะครับเอ่อโดยเราสัมภาษณ์เอ่อพี่พี่ที่ติดบูก้าบูก้าล่าสุดนะครับเราอยู่กับเอ่อพี่พี่พี่เซฟครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่ารู้สึกไงบ้างครับตอนที่ติดบูก้าไปครั้งแรกครับ
ดีใจครับดีใจครับ
อ่าแล้วตอนเนี้ยครับ
ดีใจเหมือนเดิมครับ
เน่เน่
ภาคภูมิใจเสมอว่าอยู่ที่นี่ครับ
นี่อ่าสมมติไม่มีกล้องอ่ะไม่มีกล้องไม่มีกล้อง
ก็ภูมิใจเหมือนเดิมนะ
นี่ ขอถามเคล็ดลับยังไงให้มันติดเออบูก้าครับ
อย่างแรกเลยครับต้อง
สมัครก่อน
ไม่สมัครสมัครไม่ทันก็ไม่ได้ทำนะครับผม
แล้วงานที่คณะเยอะไหมครับ
กำลังดีครับกำลังดีครับ
อ๋อคือเยอะกำลังดี
ใช่ครับ
อ๋อไม่มุกเหี้ยเลยแล้วก็แข่งชื่อเลยเหี้ย
ได้สิ
อ๋อแล้วบูก้าเก้าจะมาเมื่อไหร่ครับ
เคยบอกไปแล้วในคลิปนู้นไงคลิป Openhouse อ่ะ
อ๋อ
โรงเรียนว่าแบบว่าใครเจอกูก็มาบอกได้ว่าเออแล้วเดี๋ยวกูจะพาไป
อ๋อ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาก่อนเอ้ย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 นี่เป็นคนเอ่อเป็นกราฟิกนะครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ติดบูก้าครับ
ก็ก็ดีครับ
อ๋อ
ดี
แค่นี้เหรอ
ก็ดีดี
เหนื่อยไหมครับทำงานที่คณะเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมันมันก็ปกติของการทำงานด้วยมันเหนื่อยทุกอันแหละแต่ว่าเราก็แบบเขาเรียกอะไรอะมัน happy ที่จะทำมันก็ช่วยให้หายเหนื่อยบ้าง
อืมเป็นเด็กทุนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่นั่งเล่นเฟซนะครับ
นี่ไง มึงซูมสิ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไหนไหนงานไม่เห็นทำเลยน่ะเข้า Google แล้วน่ะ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 
เข้า
เข้าภาษา
น่ะเอ้ย
คลาสเรียน
อืม MacBook สวยจัง
เฮ้ยเจ๊ครับ
MacBook สวยมากเลยเทครับ
เออไอ้เหี้ยมันเพิ่งเข้าเห็นปะเนี่ย
เนี่ยกูทำการบ้านเลยเห็นไหม
ฟังภาพมึงเข้าเมื่อกี้เลย
เห็นไหมพอมีกล้องก็อย่างเงี้ยเด็กทุนนะร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์สร้างภาพอย่างนี้แหละ
มึงไม่ดูตอนกูทำการบ้าน
ตอนตอนจะเข้าก็บอกว่าผมมั่นใจนะครับว่าผมทำงานให้เต็มที่ที่สุดนะครับแต่พอเข้ามาก็เนี่ยนั่งเล่น
เรียนภาษาอังกฤษอยู่เรียนภาษาอังกฤษ
เห็นไหม ถ้าไม่ถ้าไม่ถ่ายเนี่ยก็ก็ไม่ทำอันนี้หรอกเมื่อกี้เพิ่งเข้าเมื่อกี้อืม
เรียนอะไรเพิ่งมาทำ
ใช่ใช่
นักดนตรีสร้างตัวก็เอาไว้ เอาไว้ลงปีหน้าไฟช็อตตาย
ซาตั้งเลยรอคอยไอ้มึงเต้นแบบลุงพลได้เปล่าไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงต้องไปศึกษาอนาโตมีก่อน
เฮ้ยพี่พี่ถามอีกคนแล้วเฮ้ยลุงพล The real ลุงพลอยู่ที่นี่แล้วครับทุกคนเชิญมากับลุงพลครับผมไปเร็วลุงพล on the floor ไหนอะ
ไหนลุงพลเอวคอเอวคอ
เฮ้ย
มันคือลมพัดลมเลย
ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพามาดูห้องเด็กบูก้าบูก้าแปดกันนะครับว่า
ไม่ต้องดู
อย่าเข้าห้องน้ำกันแล้วพอไอ้เหี้ย
เด็กบูก้าแปด
ไม่ต้องดู
ห้องที่เด็กบูก้าแปดอยู่นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับจะได้ดูคุณภาพชีวิตของเด็กบูก้าแปดนะครับนี่ครับเริ่มจากเปิดห้องเข้ามานะครับว้าวเจอกับเด็กบูก้าแปดนะครับมองทางซ้ายนะครับ
ไม่ต้องดู
จะเห็นว่าเออโต๊ะที่มีขยะเต็มหมดเลยนะครับไม่อันนี้กระเป๋าไม่ใช่ไม่ใช่ของเด็กบูก้าของมึง
ก็รู้ โอ้ย
อุ้ย
เหี้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
จับกินกายจับกินกาย
ใช่เหรอ
จับกินกาย อย่ายีใส่หน้ากู
ความจริงกายเหรอ
เดี๋ยวกล้องกูพังอีดอก
อุ้ยดูแล้วทำไงดีเราเราเราเด็กบูก้ามาเราเด็กบูก้ามาแป๊บแป๊บพักไว้ก่อนอันนี้ทัพพีอันนี้จานนะครับโคตรโลกับห้องอันนี้เป็นกล้องนะครับกล้องของเด็กบูก้าแปดนะครับนี่
มีข้องนะ
กดถ่ายไม่ได้ด้วยพัง
กดถ่ายไม่ได้สิไม่ได้เปิดที่ผ่าน
พวกมันนอกไงสัส
เราตอนนี้นะครับ
มึงเลิกทำตัวเป็นยูทูบเบอร์
เด็กบูก้า
สองพันยี่สิบดิสัส
วันนี้นะครับเรารอเด็กบูก้าแปดมานะครับแล้วเราก็จะใช้เอ่อสเปรย์ดับกลิ่นกายนะครับกลิ่นใหม่น้ำหอมฝรั่งเศส
กินลาเวนเดอร์ไอ้เหี้ย
คือเมื่อกี้เราไปกินชาบูนะแล้วคิดว่าตัวเขาน่าจะเหม็นพอตัวนะครับเราก็เลยจะใช้ All Fresher ฉีดเข้าที่ตัวเขานะครับเพื่อเพิ่มความหอมให้นะครับโดยที่เราจะมีเอ่อมีผู้สมรู้ร่วมคิดมีนี่นะครับ
เหี้ยนะเหี้ยนะ
ทำไมต้องกลัว
ดีเค แล้วก็เด็กบูก้าแปดคนหนึ่งนะครับ
อย่าเอากูไปเกี่ยวอย่าเอากูไปเกี่ยว
นะฮะแล้วผมเป็นคนลงมือนะครับเพราะว่าเขาสั่งให้ผมทำนะครับถ้าคลิปนี้ออกไปพี่เซฟจะโกรธนะครับเพราะว่าทุกคนร่วมมือกันหมดเลยนะครับ
กูไม่เกี่ยว กูไม่เกี่ยวหนึ่ง
เดี๋ยวเรารอดูกันเราเข้ามานะครับ
พื้นที่โฆษณาครับ
ไปได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเทคไปให้โฆษณา
เปิดเข้า
ยังยังไม่มาใครไม่รู้มา รู้สึกไงกับการได้ร่วมสมรู้ร่วมคิดแกล้งครั้งนี้ครับ
ผมไม่ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
เกี่ยวไหมจะเกี่ยวปะ
ไม่เกี่ยวเออเกี่ยวเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไร
เกี่ยวยัง
กูว่านะฉีดอะสเปรย์เดียวไม่พอมึงต้องกดค้าง
A few moments later.
เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่จะมา
นั่นดิไอ้เหี้ย
ไม่วะ
เกี่ยวคนอื่นป่ะ
นั่นดิ
เหมือนอยู่หอนี้กันสี่คนนะไอ้สัสเหี้ย
เช็คก่อน เฮ้ยหอม
อุ้ยโซเชียลนาจูกุเหรอโซเชียลเฮียเซ็กชวล
เอ้ยเออโอ้ย มึงเอาไปฉีดคอแอร์ดิ
เออ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเหี้ยตีเตะกล้อง
แทนที่จะห่วงกล้องไอ้สัตว์
ห่วงตีน
เจ็บ
Two hours later.
ไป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 
เหี้ยอะไรอะ เหี้ยอะไรอะเฮ้ย เหี้ยอะไรอะ เหี้ยอะไรอ่ะแมว หยิบเหี้ยอะไรมาวะเนี่ย แมงสาบปะเนี่ย อะไรอะแมวหยิบเหี้ยอะไรมา
ไม่มีไม่มีอะไร
มึงไม่เหี้ยไอ้เหี้ย แมวหยิบเหี้ยอะไรมา ไอ้เหี้ยมึงเหี้ยแมวหยิบเหี้ยอะไรมาหน้าในมือมันไหน อ่ะ แมวหยิบเหี้ยอะไรมา เฮ้ย แมวหยิบเหี้ยอะไรมา
กูยังไม่ได้เลย
เหี้ยอะไรมา
เออแหลกแหลกแบบแหลกจริงๆ
ไปไหนอะ
ไอเซฟมึงกลัวอะไรมึงเข้ามา
หยิบเหี้ยอะไรมา
มันไม่ได้หยิบอะไร มึงระแวงอ่ะมึงระแวงอ่ะ ไม่น่าใช่เหมือนกัน
มึงรู้ไง
น่าจะเข้าเหมือนเดิม
เหี้ยอะไรมา อะไร
อะไรวะ
เดี๋ยวมึงมึงไป
กูช่วยกูช่วย
มึงอยู่ตรงนู้น
ก็อยู่ตรงนี้ทำไมมีอะไร
มึงมีแล้วมึงมีอะไร
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแมงสาบเลยไม่มี
เออก็เดินไปอยู่
อยู่เยอะไป
อุ้ยโทษโทษ
ไปเดินไป เนี่ยมึงทำตัวน่ากลัว ไม่รู้
เดี๋ยวกู aggressive ให้
ยี่
ดูมีคนหนึ่ง
ไม่สนใจช่วยเชี่ยอะไรทุกอย่างไอ้เหี้ยชีวิตกูจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
เข้ามาเหอะมันไม่มีอะไรหรอก
เดินไปนั่งตรงนู้นสิ
ก็เดินเข้ามามันจะตายไหมล่ะ
ฮะ
เดินเข้ามามันจะตายไหม
ทำตัวน่าสงสัย
เหี้ยดูเข้า
ไอ้หมา ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
หรอมึงเดินไปดูแอร์
อุ้ยไม่รู้
มึงเร็วเฮ้ย
เฮ้ย
มือได้ไหน
มันมีอะไรมันไม่มี
มึงอย่าขอมึงออกมาเลย
กูเล่นเกมอยู่
ออกมาเฉยก็ถ่ายจังเลย หัวเนี่ยเนี่ยแล้วมึงที่ค่อยอย่างน้ำอะไรอ่ะ ไม่มีไม่ไม่กูจะเข้าห้องแล้ว ไม่มีมึงอยู่บนมือนี่สัสอย่า
เฮ้ย รีเฟก
โอ้ยเย็นเย็น
<laughs> กูไม่มีสมาธิเล่นเลยเนี่ย
ไม่สับเลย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 
ยาย โอ้ยเบาๆ
อะไร อะไรไม่มีอะไรมีแค่สเปรย์นี่ไง ออกมาไม่มีอะไร
เต็มคอ คอเลย
ไม่มีอะไรจริงๆแค่สเปรย์
เอาสเปรย์มาดิเอาสเปรย์มาดิ
เอาเลยไหม
โอ๊ย ตายแล้วขอแล้วไม่ได้แล้วตายแล้ว เหี้ยกดเต็มคอกูเลย
อะไร
ยาพอแล้ว
อะไรดีคออะไรดีคอไม่ไม่ได้ไม่ได้อะไรดีคอ้
โอ ย ยาไอ้สัตว์ แจกโยไหม มึงซื้อมิโอมาทำไมอ่ะ
นะ เบาๆไอ้เหี้ย
ไม่มึงซื้อมิโอมาอย่า มึงถามแมลงสาบมึงนี่มากินมิโอไหมมึงเอามิโอไปกินเลย
ไอ้เหี้ย
อย่า
ไอ้เหี้ยเบาๆกูเล่นเกมอยู่
เหี้ย เขาว่าคอกูแดงหมดเลย แม่งกำมันตารางขี่ไอ้อะไร ใครซื้อเนี่ยว้าย
มันวิ่งรอบห้องเลย
ไม่เหี้ยอะไร โว้ย กูเล่นเกมไม่ได้ไอ้เหี้ย
กูจะแสบคอตรงนี้
ฉีดอัดคอกูเลยเนี่ย
เอาตัวไหน
โอ้โหมีหลายตัวด้วยแมลงสาบห้องกูเนี่ย
เอา
เอาเอาที่มันไม่บินอ่ะอ่า
ว่ะ
เร็วๆจักรจี
ถ้ามันอย่าเพิ่งถ้ามันออกแดงอ่ะถ้ามันออกแดงมันบิน แต่ถ้ามันออกน้ำตาลเข้มๆมันจะไม่บิน
สิบเจ็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮีย
สิบเจ็ดศูนย์เลยนะเว้ย
มึงจับแน่นๆดิก็หลุดมือ
ซัมเมอร์ ไอ้พวกซัมเมอร์
หลุดมือก็เนี่ย
ว่ามันไม่มีสองตัวหรอกว่ามีตัวเดียวแต่ว่ามันอยู่มือไหนแค่นั้นเอง
กูกูเกือบจะฆ่าได้แต่ว่ามันไม่ได้
จริงว่ามีมือเดียวไม่ไม่มือเดียว
ตาที่แล้ว มึงเก่งจังวะ
มันมีตัวเดียวแต่อยู่ในมือไหนมือนึงอ่ะ โอ้ยสัตว์ คอกูแดงหมดแล้ว
กูไม่เจอ
เริ่มคุยกันก่อนไม่ได้เหรอ
รวบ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 
อย่า
Let's go มาดูดิมาดูมาดูคอมาดู
ไม่มีไม่มีนี่แดงเลยนี่
เฮ้ย ใส่เสื้อกูทำเหี้ยอะไร
อย่า
เอา Let's go ลุยเลย
แมงสาบไม่ไม่น่ากลัวเท่าไอ้ไอ้ไม้ไม้แผ่นเสื้อตกเลย
มันวิ่งรอบห้องเลย
ไม่ ตกใจหมดโลกเลย
ก็ขอจบคลิปเอ่อเด็กบูก้านะครับ
เชี่ยกูทำที่อะไรได้
บูก้าแปดแบบนี้นะครับผมว่าคงได้สาระความรู้แบบเต็มที่นะครับผมเอ่อพี่เจครับ
ตานี้กูยิงแม่งเลย เอาลักเก็ต
ฝากอะไรถึงเด็กบูก้าก้าครับ
อาบน้ำกันเลยอย่างแรก เหี้ยเต็มคอไปหมดแล้ว กูกลับมาแทนที่กูกลับคืนนี้กูจะไม่อาบน้ำนอนด้วย
แหมก่อนออกมาจากห้องเขาเมื่อกี้ก็อาบน้ำแล้วนี่
โอ้โหโอ้โห
ไปเอาเลยไปเอาเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
แล้วออกกล้องเลยนะประเด็นน่ะ แล้วก็เป็นคดี